หนีหาวเฮโยฮัลโหลสวัสดี เดี๋ยวผมพาดู setup ล่าสุดผมเครื่อง ukulele ก็ที่ผมเปลี่ยนนี่ ผมเปลี่ยนมาใช้ไอ้สายถักอยู่ไหนวะ อันนี้ เป็นสายถักแล้ว ก็น่าจะยืดน้อยกว่าเดิม แล้วก็เปลี่ยนอันนี้เปลี่ยนพูลี่ไอ้ตรงนี้ก่อนหน้านี้ผมใช้คือเป็นตัวเล็กกว่านี้แต่คือมันมีปัญหา ว่ามันไม่กลม มันไม่กลมแล้วพอมันหมุนอย่างเงี้ย พอมันหมุนเอ็นมันก็ตึงไม่เท่ากัน แล้วพอปริ้นแทนที่มันจะปริ้นตรงแบบนี้ใช่ไหมแทนที่มันจะปริ้นฉากอะมันก็ปริ้นเบี้ยว ผมก็เลยลองเปลี่ยนเป็นตัวใหญ่ ก็ถ้าตัวใหญ่มันก็น่าจะทำง่ายขึ้น หมายถึงเขานะโรงงานน่ะโรงงานเขาก็ทำง่ายขึ้น แล้วมันก็น่าจะกลมขึ้น จำไม่ได้เหมือนกันว่าขนาดเท่าไหร่ แต่คือตัวใหญ่กว่าเดิม เปลี่ยนก็โอเคอยู่ ก็โอเค ผมว่าแก้ปัญหาอันนั้นได้แล้วมันก็ฉากแล้วพอพิมพ์ก็ฉากแล้ว แล้วก็ที่ผมทำใหม่ก็มี แกะให้ดู แป๊บ นี่ Hot End ดู อ่ะ เห็นปะ คือผมเอาหัว เนี่ย หัว Volcano ใส่หัวยาวๆใช่ไหมเอาหัว Volcano ใส่ แล้วก็เอาน็อต เบอร์ M6 หรือ M7 วะจำไม่ได้เหมือนกัน นั่นแหละ ก็เอาน็อตใส่ด้วย ก็เป็นที่ที่ผมพิมพ์ อ่ะ เนี่ยดู อันนี้คือพวกนี้ที่ผมพิมพ์เสียหมดเลย ผมลงคลิปไปแล้วที่ผมพิมพ์ 9 นาที มันเป็นชี่ 9 นาที แต่ในไอ้อันนั้นมันก็ยังไม่ แบบยังไม่ perfect อ่ะ อันนี้น่าจะพิมพ์โปรไฟล์ไอ้ Voron Zero ธรรมดา ก็ จำไม่ได้กี่นาที แต่ไม่ใช่ 9 นาทีอ่ะ อัน 9 นาทีจะเป็นแบบอันพวกเนี้ย เห็นไหมที่มันแบบละลายไม่ทันอ่ะ ละลายไม่ทันแล้วก็ part cooling ไม่ทัน อันนี้ผมก็ทำ duct ใหม่ด้วย ก็ part cooling ผมก็ทำ duct ใหม่ แล้วก็ อันนี้ หัว ไอ้อัน 9 นาทีผมก็ใช้หัวนี้แหละ แต่มันก็ยังไม่พอดี ผมเลยมีไอเดีย ก็ Hot End Mark 8 แล้วดูนี่ Volcano อันนี้ อ่ะ สมมติ เดี๋ยวผมลอง อันนี้ Volcano ใส่แล้วก็ <laughs> เนี่ยเห็นไหมตรงหัวมันยังเหลือที่ ก็มันยังชิดอยู่ แล้วก็ดู ผมก็จะใส่ฮีเตอร์ 2 อัน ผมใส่ฮีเตอร์ 2 อัน ถ้าอันนั้นอันละ40 อันละ40 วัตต์ใช่ไหม 2 อันก็เป็น 80 วัตต์ ผมก็จะมี hot end 80 วัตต์ นี่เสร็จแล้ว Hot End Ender 3 Hot End Ender 3 80 วัตต์ เพราะว่าอันนี้ 40 อันนี้ 40 รวมกันก็เป็น 80 วัตต์ ก็ ผมต่อเนี่ยพลิกดูได้ไหมเนี่ย อันนี้ผมต่อพ่วง 2 อันใส่ช่องอะไรวะ ช่องไอ้ของฮีเตอร์อะใช่ ใส่ช่องฮีเตอร์ก็ 2 อันเลยใส่เข้าไปเลย มันพออยู่แล้วเพราะว่าฮีเตอร์มันตั้งกี่วัตต์วะ น่าจะ100กว่าอย่างเงี้ยสมมติก็อันนี้มันไม่ถึงอยู่แล้ว ยังไงก็พอ ก็น่าจะ ไฟไม่ไหม้ ก็เดี๋ยวผมลองพิมพ์ดู เสร็จแล้ว ก็ <laughs> ไม่ต่างเอาจริงๆ flow rate ถ้าเพิ่มก็เพิ่มนิดเดียวอ่ะ ก็ยังฉีดไม่ทันอยู่ดีดูดิ เนี่ยก็ยังมีช่อง เนี่ยฉีดไม่ทัน ผมเลยพิมพ์เล่น อันนี้ Benchy กี่นาทีวะ 17 นาที นี่ 17 นาทีก็ยังไม่ perfect ดู ผมต้องไปจูนไอ้ retraction ใหม่ retraction ยังไม่ค่อยโอเค Pressure Advance กับ Input Shaper ผมยังไม่ได้จูนเลย เพราะว่าผมกะให้ฮาร์ดแวร์มันโอเคก่อนแล้วค่อยจูน พวกนั้นทีเดียว เพราะว่าถ้าอันนี้แล้วผมเปลี่ยน Hot End เปลี่ยนอะไรก็ต้องจูนใหม่ ก็คือผมยังไม่จูนมันก็เลย เห็นไหมเนี่ย ก็มี ghosting นิดนึง แต่ก็พิมพ์ไว อันนี้ travel 1,000มั้ง travel 1,000 speed เท่าไหร่วะ 150 หรือ 200 ไม่รู้ ผมจำไม่ได้ที่ผมสไลด์ไป work ไหมเอา heater Ender 3 2 อันมารวมกันนี้ก็ ไม่ค่อย work เท่าไหร่เอาจริงๆนะ ผมว่าเดี๋ยวผมจะแกะออกอยู่เอาเหมือนเดิมดีกว่า อันนี้มันแบบเพิ่มน้ำหนักด้วยแล้ว ก็ไม่ได้ช่วยเยอะดูดิ ผมลองให้แล้วก็ไม่ต้องทำตามอันนี้ <laughs> เผื่อใครสงสัยเหมือนผมว่า stack แบบนี้มันช่วยเพิ่ม flow rate ไหมก็นี่แหละคำตอบก็ไม่ช่วยเท่าไหร่ครับ ไม่ต้องไปทำก็ใครมี hot end แนะนำที่โอ้ย ใครมี hot end แนะนำที่แบบ high flow แล้วแบบไม่แพงมากอ่ะ หรือว่าอะไรก็ แนะนำผมหน่อย ผมนึกไม่ออกแล้ว ก็โอเค วันนี้พอละ ไม่ค่อย work เท่าไหร่ ก็ให้ดู Benchy 17 นาทีพอดูได้ ไฟล์ผมแจกฟรีนะเครื่อง ukulele ไปพิมพ์กันได้ ใช้เส้น BAREfilament เพชรจีพิมพ์ทั้งเครื่องเลยก็ แบบผมแจกไฟล์แล้วอยู่คลิปสักคลิปหนึ่งอะไปหาดูเอา โอเค ไปละ บ๊ายบาย